ยังต่อที่เรื่องของการทำมาหากินนะคะ ก็เป็นเกษตรกรที่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เป็นเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิค่ะ พลิกชีวิตเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปลูกมันสำปะหลังแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเลยก็เลยหันไปปลูกทุเรียนโอโซน มันเป็นทุเรียนโอโซนยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ก็คือ เขาจะได้
7 โลครึ่งครับ
ดูข้อมูลของการ
เมื่อวาน
7 โลครึ่ง
ครับ เมื่อวานนี้13 โล
ผลผลิตก็งามเชียวค่ะ แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้ผลผลิตจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควร เป็นผลผลิตทุเรียนโอโซนของสวนเทพยินดีค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่เทพพนาหมู่ 10 ตำบลบ้านไร่ที่ชัยภูมิ ปีนี้ทุเรียนที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ 20 ไร่จำนวน 400 ต้น ออกลูกเต็มต้นเลยค่ะ จนต้องมีการนำไม้เนี่ยมาค้ำไว้ไม่ให้กิ่งหักนะ
อืม ครับ
ลูกมันโตด้วยอะนะ นายสมชายเบียดนอกอายุ 64 ปีเป็นเจ้าของสวนค่ะ บอกว่าสมัยก่อนปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่าต้องผิดหวังจากผลผลิตก็เลย ลองเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนเมื่อปี 2542 ค่ะ ปลูกครั้งแรก 200 ต้น รอด 20 ต้นเท่านั้นล่ะ เริ่มได้บทเรียนและก็เลยทยอยปลูกเพิ่ม จนปัจจุบันเต็มสวนเลย 400 ต้นมีทั้งหมอนทอง ก้านยาวชะนีหลงหลินลับแลส่วนเรื่องขนาดไม่ต้องพูดถึงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ลูกโตเชียว รสชาติก็ดีด้วย ผู้บริโภคบอกว่าที่นี่เนี่ยทุเรียนกลิ่นไม่ฉุนหอมหวานกรอบอร่อย ไปฟังเสียงคุณพี่สมชายกันหน่อยค่ะ
คนที่มาเที่ยวบน ทุ่งกระเจียวก็จะพูดว่าเรามาสูดอากาศโอโซนกันนะ วันนี้ ใครมาอยู่ทั้งคืนสองคืนโอ้โหเรามาอยู่รับโอโซนมันเหมือนอยู่ในเมือง ไม่มีหมอกควันหมอกอะไร ก็เลยตั้งชื่อ ทุเรียนว่าทุเรียนโอโซน
คือตามความเข้าใจของคุณพี่เจ้าของสวนก็คือบอกว่ารู้สึกว่าอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียว ที่กำลังบานสะพรั่งอยู่ในขณะนี้ ใครแวะไปเที่ยวก็แวะไปเยี่ยมเยียนกันได้นะคะสวนเทพยินดีไปดูไปซื้อทุเรียนแล้วก็ไปชมบรรยากาศนี่มีดอกกระเจียวให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
กับ อืมหา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ